ปากแห้งปากแตกบ่อยมาก แล้วฟ้าก็ไปเจอสินค้านี้นะคะในเซเว่นซึ่งมันตอบโจทย์กับเรามากเขาบอกว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก รู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกที่เราใช้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนริมฝีปากฟ้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะปากก็จะดูแบบชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น อืม ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าได้ไปเซเว่นนะคะ แล้วไปเจอสินค้าหนึ่งในเซเว่นที่ฟ้าคิดว่าเหมาะกับฟ้ามากๆเลยนะ เพราะว่าฟ้าเป็นคนที่ปากแห้งปากแตกบ่อยมากเลยนะคะ โดยเฉพาะว่าปากแห้งคือแบบสำคัญมาก เพราะฟ้าเป็นคนที่ยอมรับเลยว่ากินน้ำน้อยเนาะเป็นคนที่กินน้ำน้อยทำให้เราปากแห้งนะคะ แล้วฟ้าก็ไปเจอสินค้านี้นะคะในเซเว่นซึ่งมันตอบโจทย์กับเรามากเขาบอกว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก รู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกที่เราใช้เลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ อันนี้นะคะเป็น Mistine gunchong seed oil lip balm นั่นเองนะคะ อันนี้เป็น lip balm บำรุงริมฝีปากนะคะ ที่ให้เนื้อสัมผัสเนียนนุ่ม อุดมไปด้วยวิตามินอ ีนะคะ ที่มีฤทธิ์ antioxidant นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเจ้าตัวนี้นะคะ เขามีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ก็คือน้ำมันเมล็ดกัญชงนะคะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวนั่นเองนะ ซึ่งจะบอกว่าฟังสรรพคุณแล้วว่าเขาบอกว่าเออมันช่วยบำรุงริมฝีปากทำให้ริมฝีปากเราเนียนนุ่มนะคะ อิ่มเอิบรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกที่เราใช้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบปากแห้งนะชอบปากแตกบ่อยๆเอาล่ะทุกคนฟ้าบอกเลยว่าฟ้าอยากลองใช้มากๆเลย ก็เลยต้องซื้อมาลองใช้ดูว่ามันจะรู้สึกยังไงตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทานะคะ เพราะบอกว่ารู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ จะบอกว่าราคาของเขาเป็นอะไรที่แบบว่าเอื้อมถึงและจับต้องได้ง่ายมากๆเลยนะคะ lip balm เจ้าตัวนี้ราคาแค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองเนาะซึ่งฟ้าคิดว่าเออมันก็เป็นราคาที่แบบตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะเอาล่ะทุกคนพอฟ้าแกะเสร็จแล้วแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็เป็นเขียวๆแบบนี้เลยเนาะเป็นเหมือนลิปมันเลยพกพาไปไหนก็สะดวกนะคะ เพราะขนาดลิปมันนะจ๊ะกลิ่นอันเนี้ยมันเป็นกลิ่นแบบหอมๆหวานๆอะเออน่ากินมาก <laughs> น่ากินแล้วหนึ่งนะ เออผ่อนคลายนะกลิ่นมันรู้สึกว่าผ่อนคลายมากเลยทุกคนแล้วลิปเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นแบบเนื้อสีแบบชมพูแบบ ชมพูเนื้อเนื้อทุกคนเออก็คือสีแบบสวยน่ารักดีนะจ๊ะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะมาลองทาริมฝีปากดูนะคะว่าเป็นอะไรยังไงนะ นี่เลยนะคะทุกคนริมฝีปากฟ้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ซึ่งมันก็จะมีแบบเออแห้งๆหน่อยเนาะคือปากมันไม่ได้แบบดูอวบอิ่มอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็จะมาลองทาดูนะจ๊ะ อืมกลิ่นดีมาก อืมโหทุกคนฟ้าบอกได้เลยว่าฟ้าเป็นคนที่ชอบทาลิปมันมาก ถ้าแบบวันไหนไม่ได้ทาลิปมันก็คือจะนอนไม่หลับเลย เพราะฟ้าติดทาลิปมันมาก ฟ้าต้องมีวัสลีนติดโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ต้องมีจุดทาลิปมันแบบทั่วทั้งบ้านเลยจริงๆ นี่เลยหลังจากทาเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เลย ปากก็จะดูแบบชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น อืมโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะพูดสรุปหลังจากที่ฟ้าลองใช้นะคะว่าเป็นอะไรยังไงเนาะบอกได้เลยว่าลิปมันอะจริงๆแล้วฟ้าเป็นคนที่แบบว่าชอบทาลิปมันมากนะก็จะเจอลิปมันแบบหลายประเภทก็คือแบบประเภทที่แบบว่าทาแล้วมันเหนียวเหนอะหนะปากแบบไม่สบายปากบ้างกับแบบทาแบบนึงคือให้ความรู้สึกบางเบาแล้วมันแห้งไวมากคือแบบอยู่ดีลิปมันแล้วก็หายไปเลยแล้วก็เหมือนเราไม่ได้ทาลิปมันเลยอะไรอย่างนี้ก็อีกแบบนึงก็คือ ให้ให้ feel แบบบางเบาแต่ยังให้ความชุ่มชื้นซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะให้ feel แบบบางเบาแต่ยังให้ความชุ่มชื้นอยู่นะคะแต่เขาไม่ใช่แบบเป็นลิปเปลี่ยนสีนะเป็นลิปมันเลยนี่เลยทุกคนปากฟ้าดูชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็แบบไม่เหนียวเหนอะหนะปากเลยปกติเวลาฟ้าจะทาลิปมันหรือวัสลีนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือฟ้าจะควักแล้วก็ทาแบบหนาๆเลยนะคะเพื่อให้ปากเราชุ่มชื้นแต่นี่คือไม่ต้องทาเยอะมากเลยนะคะก็สามารถทำให้ปากเราชุ่มชื้นได้เลยเห็นไหมสามารถทาลิปต่อได้เลยเพราะว่าแบบเวลาปากเราชุ่มชื้นเวลาทาลิปต่อมันก็จะทำให้ปากเราดูอวบอิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะมันน่าแบบน่าจุบเนาะฟ้าพึงพอใจมากแล้วส่วนในเรื่องของกลิ่นคือกลิ่นเป็นแบบว่าเฮ้ยมันให้ feel แบบผ่อนคลายไว้ทุกคนเป็นกลิ่นที่แบบหอมหวานแต่ฟ้าไม่รู้ว่ากัญชงเขาอะกลิ่นมันจะเป็นอะไรยังไงแต่ที่รู้ๆก็คือว่ากลิ่นอันเนี้ยคือหอมหวานน่ารับทานมากทุกคนแบบกลิ่นแบบเหมือนสตรอเบอรี่เลยนะสั้นๆเลยนะคะว่าอยากทุกคนลองใช้ดูนะคะในเรื่องของคุณภาพเอ่ยอะไรเอ่ยราคาเอ่ยคือมันแบบดีมากนะพกพาไปไหนก็สะดวกนะราคาแค่ห้าสิบเก้าบาทหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe แล้วก็แชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงให้เป็นหัวใจภาพนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ